พุ่นน่ะเพิ่น
จำจำจำลูกจำจำ
เออ
ครับก่อน ครั
พุ่นเพิ่น
บ ขึ้นคนมาครับก่อนรอดิ
มิ่งมามอบความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่
รอกัน เอ้ารอกัน
เช่นเดิมค่ะ
นี่มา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  นี่ เหยียบตัวลูกมาได้มาได้มา นี่ อย่านี่ฟ้าลูกจะมีสัตว์ เอามัน ครับ
สวัสดีคะ
นั่งลงเพียง่ เพียงนั่งลง นั่งลงเพียงนั่งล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 ง
พบกันกับน้องมิ่งนะคะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลงกัน ครับก่อนครับ
ครับ
ครับก่อน
อุ้ยท่านางกินแม่
ครับ นั่งนั่งครับก่อน
สะอ้อนคักพี่น้องเอ้ย
ครับจำจำจำลูกจำจำ
พุ่นน่ะเพิ่น เออ
ครับก่อน ครั
พุ่นเพิ่น
บ ขึ้นคนมาครับก่อนรอดิ
มิ่งมามอบความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่
รอกัน เอารอกัน
เช่นเดิมครับ
ครั
โอ้
บ สุดยอดเลยสุดยอดเล
ท่านางเจ้านี่เนาะ
ย
พุ่นน่ะ เมื่อยแล้วลุกกัน โอ้ตกหลุม โอ้โอ้โอ้
ไหนไหน
ตกหลุมเมื่อกี้นี่
คุณหลวงพ่อยังไม่
เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มามา
เอาพี่ลุกมาพี่
มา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  เอาครับรอก่อนครับรอก่อน
อาเฮ็ดจังไดจังค่อยสิได้กินลูก
ครับรอก่อนครับรอก่อน
อาทำไง
ครับรอก่อน ครับรอก่อนครับ ครับลงลงโอ้ยไม่ต้องนอนลูกไม่ต้องนอนให้นั่งให้ครับก่อนสวัสดี
พุ่นน่ะนั่งอย่างเดียวได้วะนี่
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนสวัสดีครับครับก่อนครับ ครับ นอนอย่างเดียวมัน
<laughs>
นอนลง อยากนอนก็นอนเอา
อยากนอนก็นอนอยากนั่งก็นั่งเอาที่สบายใจเลยครับ
จริงแต่ว่า
พุ่น
โอ้ตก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 อันนี้อันนี้ตกตก ครับก่อนไปรอ หยอดได้วะครับรอก่อน รอสูงสูงสูง สุดยอดเลยวะ เหนื่อยเลยวะ เหนื่อยเลยวะ
อืมอืมอืม
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกครับก่อนสู้ก่อนสู้ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
มองได้เพิ่นสิได้กินเพิ่นก็เฮ็ดเอา เอา มื้อน้อยๆนั่น
มิงมิงนั่งลงก่อน
นั่งจังได้ปวดขาแล้วเนาะ <laughs>
มันไม่เป็นไรหรอกครับลุกนั่งลุกนั่งเขายังเด็กก็เหมือนกับเด็กเลยครับลุกนั่งลุกนั่ง ก็อย่าไปเปรียบเทียบใส่คนเนาะ
<laughs> ถ้าคนนี่บ่ได้ดอก
ครับไม่ได้ครับถ้าคนอ้วน ก็เด็กเหมือนกันอันนี้มันเด็กกระดูกกระเดี่ยวก็ยังโอเคอยู่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ว่าจะ ให้เขาทำบ่อย ก็คือฝึกให้เขา รู้จักอย่างนี้เฉยเวลา FC มาก็จะได้ นั่งถ่ายรูปกับ FC อย่างเงี้ยประมาณนี้ครับนั่งนั่งนั่งลงก่อนแล้วนั่งลง
ค่ะ จะยังไงก็
นั่งนั่ง พอแล้ว พอแล้ว
ขอบพระคุณนะคะสำหรับ
นั่งก่อน นั่งลงนั่ง
ความรักความเมตตา
นั่งเปียก นั่งลง
คำแนะนำดีๆ
นั่งลง
ที่มีให้กับครอบครัวเรานะคะ
นะครับนั่งลงดี คัดเขาขึ้นเลยคัดเขาเท่าหน่อย ทุกคน ไม่ถ่ายรูปเลย
แก้ว
ตับกันตับกัน ตับกัน ตับกัน ชั่วคราว
ขออนุญาตผอ.นะคะวันนี้ พาลูกชายไป ดื่มน้ำปัสสาวะก่อน ไปอาบน้ำเที่ยงครับ
มามามา มามา มามามา
ไปแล้วมิ่งร้อยจอบร้อยอีกแล้วค่ะ สายร้อยต้นนี่ <laughs> โอ้ พังพายพังพายพังพายไปแล้ว ไอ้เต้าตุ๊บปุ๊เล่าพุ่นน่ะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เพิ่นย่างมาได้เพิ่นกระตรงมาทางนี้ปุ๊บ นี่ มาเสริมธาตุเหล็กครับ ธาตุไอโอดีน <laughs> วิตามิน <laughs> ว่ากันไปนะคะ เป็นธรรมชาติของเพิ่น
คุณตาคุณยายก็จะฝากไว้ให้รอครับ ฝากไว้ให้รอฝากไว้รอน้องเลย
นี่ เฮ้ยผู้ใดคือหูใจหล่าแท้ครับ
กินน้ำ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 
คุณตาคุณยายนี่หูจักใจหล่าคัก ตักน้ำไว้รอลูกชายเพิ่นบุญ
มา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  ขามัน
คือบ่เอาอัน
ครับ
ครับ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมพ่อนึกว่าลืมแล้ว อร่อยที่นี่ดิรอสิรอสิ รอก่อนรอ
โอ้
โอ้ยนั่งลงเลยขอนั่งดี
หล่อสุดๆเลยครับ
นั่งให้ดีนั่งให้ดีนั่งเจ็บเจ็บไป
นั่งเจ็บๆนั่งเจ็บๆเพิ่นว่า
มามามานี่ก่อน นี่มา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  เร็วเร็วเร็ว
ไปใส่นอ มามาลูกมามา จะไปไหนครับ
มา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 
บ่ไปเด้อพ่อเปาบ่ได้มาเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวมา มามามา จำรถคันเลย อันนี้รถพ่ออ้วนลูก
โอ้ เอ้ยเพิ่น เขาล็อกเพิ่นคัก
รอก่อนรอ ก่อน ครับก่อนครับรอ ครับรอครับรอครับ ไม่แน่นอนลูกไม่แน่นอน
คร
นั่งดินอนัดีนอนดีนอนดีกันนอนดี
บ
ไม่ได้ให้นอนไปเข้าไปเจ๋ง หาเชือกมามัดสู้ก่อน นี่มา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  ไม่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 มามานี่มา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  นี่ เดี๋ยวตัวลูกมาได้มาได้มา นี่
คิดฮอดแม่ครับ ไปหาแม่ก่อน คุณตาทำอะไรไว้นี่โอ้
นี่หาหา นี่หามั่งนี่ นี่มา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 
ไปไปลูกไป
เร็วเร็วเร็ว ย่อมาใส่วะ นั่งลงก่อนไม่ต้องผมตามมันก่อนนั่งลงนั่งลงครับเพี้ยก่อนว่าไปบ่เฮ็ดเว้ย
โอ้ เฮ้ยคุณ
ฮะ
อิ่มแล้ว <laughs> บ่เฮ็ดดอกอิ่มแล้วไปสำรวจครัวก่อน ต้องมีของกินหลายแน่ๆเลยครับ
นี่ยังกินเนี่ย นี่ยังกินเนี่ยครับ
อ้าวกินน้ำแล้ว กินอะไรครับ เชิญเลยจ้ะ
หาป่นเสบียงก่อนครับ
กินหยังกินหยังผมขอหน่อยครับเพราะว่า
นี่เอาไม่
กินน้ำสิอยากกินน้ำเหรอวะ
อัน
อยากเล่นน้ำแล้ว
นี่เปิดน้ำไม่ยิน
ฮะ
เปิดน้ำไหม
เปิดน้ำ
คอยด้วยพอ
นิ่งมา
โอ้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 ถือยาย
กินแล้ว เจ็บปะ ถ้าที่ฉันจะไปเห็นน้ำเป็นประมาณบอกไปบ่ได้เด้
ยานี่ว่าลูกจะมีสักขั้น
มันก็ตามวัยนะคะ อาการแบบนี้
อาบน้ำอาบน้ำให้มิ่งนะ โอ้
โอ้เพิ่นบอกว่าให้เอามิ่งมาไว้ในคอกดาวก่อน
<laughs> ตื่นน้ำตื่นน้ำ
เรียนไปเลย
<laughs> ย่ำได้สิไปมิ่งว่า <laughs> ตัวป่วนกับตัวป่วน
จะแม่นสิสนุกคือแม่นสิอัน
ดัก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 
บุญนี่ หมดแล้วเออ
เฮ้ย
กินหน่อยนะคะขอกิน
มิ่งช่วยค่
กูอยากกับผัวนะลู
หน่อยนะ
ะ
กพี่เอามา
ว่า
มิ่งซอยล่างแตงคร
เออัมือเพื่อนดินเออ
บ
คนละสิกัน
โอ้ คำใหญ่แท้
ก่อนมาสั่นว่าหวาน
พุ่นน่ะ
เอาบนเขาเลยวะ
บ่ผ่านบ่ปะน่ะ
คุณนะ
แซ่บบ่แซ่บต้องผ่านมิ่งก่อนเดี๋ยวมิ่งจะตรวจสอบให้
มันว่าพี่เขียวเนาะ
ว่าผ่านบ่
หวานบ่ครับ หวานบ่ครับ
อุ้ยพุ่นน่ะ
แซ่บบ่ครับ
กินบ่ได้เพิ่นก็คายถิ่มมือ
หน่วยใหญ่ค่ะลูกใหญ่ค่ะเอาเข้าปากไม่หมด เอาสิไปใส่อีกนอกแบบนี้เนาะ
อยากเข้าคอกไปไปพุ่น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 
เห็นแล้วว่าก็เย็นนะพี่ดาวทีเดียวจะ
ไปดอก
เล่นดินชอบมาเล่นดินมองนี่ไหม คนชอบมาเล่นดินมองนี่
เริ่มสิเป็นหลุมอีกแล้ว
เดี๋ยวคนต่อจากต่อใหญ่เลยครับ เดี๋ยวลงน้ำไหม
ไปปนอีกแล้ว
ทุกคนนี้ขึ้น วิ่งวิ่ง
<laughs>
ดูไปเรื่อง
บ่ได้หยังดอกครับ
นี่แหละครับ
มิ่งซอยล่างครับ
สงสัย โมเมทองว่ามาอยู่บ้านดาวซื้อมือกันอยู่จังสี่แหละเนาะเห็นหน้าเห็นตากันเดี๋ยวมาจังสี่แหละ
คือกันนี่ล่ะ
คือกันเลย
แม่โมเมทองกับสิได้คือกันกับน้องมิ่งนี่ล่ะกับพี่ดาวนี่ล่ะ
ก็จะออกมาได้จังสี่
แม่ถามต้องถามแม่โมเมท้องก่อนเนี่ยแนมตัวยางดาวใบบอตั้งแต่อยู่ในท้องบออันนี้นี่แม่ยายหางดีนี่เพิ่นแนมไว้ตั้งแต่ดาวอยู่ในท้อง
โอ้ยไม่ได้ลงที่แม่ห้ามของนี่แม่
ก็เลยออกมาได้จังซี่
พี่
ช่วงนี้แม่ตายกับมาแนมไว้คือกันเด้
น้ำล้างผักนี้
ไปลงอ่างใหญ่พุ่นแม่ลูก
นี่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 
โอ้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 
มามองตัวอย่างไว้เหมือนกันว่าจะเอาเหมือนนี่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ
จัดก่อนเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
พี่เขียดพี่ต้นประทุม คุณซี่เอกอด
เต้เต้เต้